ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องปลายขากันนะ โอเค ก็มีน้องหลายคนทักเข้ามาถามเรื่องปลายขาว่ามีเท่าไหร่บ้าง อ่ะ ทีนี้ ขอแยกประเภทเป็นแบบนี้ก่อนดีกว่า ถ้าเป็นตระกูล Midnight เนี่ยมันก็จะมี ที่เริ่มที่ 8.5 นะ 8.5 แล้วขึ้นมาเริ่มที่ 9 ประมาณนั้นประมาณนั้น ส่วนถ้าเป็นผ้าแข็งเนี่ย detail มันจะเยอะกว่า ความหมายก็คือว่าการที่ เขา ระบุปลายขาเนี่ย ค่อนข้างจะละเอียดกว่านะ ลองมาดูตอนนี้เอาตัว อยู่ในกลุ่ม 14 ถึง 16 ออนมาให้ดูนะ อ่ะ เรามาดูปลายขา 7 กันก่อน ตัวนี้ปลายขา 7 นะอ่ะตัวนี้ปลายขา 7 นะ เป็นผ้าแข็งนะ ตัวนี้รหัส HMV 1 0005 V เนี่ยคือขามันจะเรียวลง ตัวนี้พี่ชอบใส่มากเลย ก็เป็น ริมแดงนะเป็น แล้วผ้ามันก็จะดูแบบว่าเฮลดีอ่ะแบบ ผ้ามันจะไม่ละเอียดนะแต่เหมาะทำเฟดหรือเปล่าพี่ไม่รู้แต่พี่รู้ว่าพี่เคยชอบใส่แบบนี้ ชอบใส่ผ้าสไตล์แบบนี้ มันก็จะดูหนาๆหน่อย ตัวนี้ 14.5 นะ ตัวนี้ 14.5 ออน แล้วก็ อ่ะลองมาดูตัวนี้ก็คงไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะ ตัวนี้มีประวัติ ตัวนี้ก็ปลายขาก็จะมาเริ่มกันที่ 7.5 เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เนี่ยเริ่มอยู่ที่ 7 ใช่ป่ะตัวนี้มันมา 7.5 ละ ก็จะเป็นเลนแดงเห็นนะ ตัวนี้อยู่ที่ 7.5 นะ ปลายขาของเขา รุ่นนี้เขาเรียกว่า HMS 10077คือสมัยก่อนอ่ะตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัว original จะมีรหัสขึ้นต้นด้วยว่า HMS 19001จะเป็นตัว original ของตระกูลผ้าแข็งที่เป็นรหัส 9001 นะ เป็นตัว original เลยพอเวลามันผ่านไป เขาก็แตกลายผลิตแล้วก็เอาตัวนั้นนะ มาเปลี่ยนเป็น รุ่นนี้ 0077 คือถ้าเกิดใครเล่นเกิน 5-6 ปีขึ้นเนี่ย ถ้าอยากจะหารุ่นนั้นมันคงไม่มีแล้วแหละ จะต้องมาเล่นรุ่นนี้แทนรุ่นนี้14 ออนครึ่งนะผ้าละเอียดมากตัวนี้ผ้าละเอียดมาก ผ้าละเอียดเลย พอๆกับ ตัว16 ออนที่พี่เคยบอกว่าตัวนั้นน่ะดีมากน่าเก็บจริงๆ ตัวนี้นะ เป็นริมแดงเหมือนกันนะ เรามาดูน้องเล็กสุด แต่ก็เป็นขวัญใจ ขวัญใจกันเลย ก็คือ 14 ออน 14 ออนเลยนะ ไม่มีครึ่งนะ ผ้าใส่สบายมาก ตัวนี้รู้จักกันดี ผ้าญี่ปุ่น ผ้าญี่ปุ่นก็สเต็ปก็จะขึ้นมาเป็นปลายขาที่ 8 เมื่อกี้เราไปที่ 7 แล้วก็มา 7.5 นะ อันนี้มา 8 อันนี้ปลายขาที่ 8 นะ ตัวนี้ก็รู้จักกันดีผ้าญี่ปุ่น มีตังก็เก็บไว้เถอะ คือถามว่ามันแพงไหม มันก็แพงอ่ะ แต่ ถ้าสำหรับถ้ามีตังค์อ่ะ ซื้อไปยังไงก็คุ้มอ่ะ ผ้าญี่ปุ่นยังไงก็มีราคา มีอนาคตอยู่แล้วผ้าพวกเนี้ย แล้วผ้าก็ดีด้วย ผ้าดีเลยอ่ะ ใส่แบบเท่ๆอ่ะ แบบ ไม่รู้สิ คือถ้ามีงบนะ เก็บนะ เพราะว่าของพี่ตอนเนี้ยพี่มีครบทุกไซส์ผ้าญี่ปุ่นอ่ะมีครบหมดเลย กว่าจะได้ของเนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ตั้งแต่ต้นปีนะ นี่เพิ่งมาได้ แล้วก็ของก็ไม่ได้มีเยอะ ก็คือ จบแล้วก็จบเลย หมดก็คือหมด ไม่ได้ผลิตต่อ นะ มันก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะแบบนั้น โอเคแล้ววันนี้เรามาสรุปกันว่า ผ้าแข็งนะ ผ้าแข็งนะ ขาปลายขาที่เขาทำมาทั้งหมดอะนะ มีเริ่มต้นที่ปลายขา 7 นะ ตัวนี้พี่ใส่เสมอ ถ้าใครเคยเห็นรูปพี่ใส่นะ ก็จะเห็นใส่ตัวนี้ ถามว่าเดฟไหมไม่เดฟนะ เล็กไหมไม่เล็กกับพี่ว่าพี่ใส่กับ Timberland แบบเนี้ยรองเท้าคู่ใหญ่กำลังดีกำลังสวยเลย แล้วก็จะไต่ระดับขึ้นมาเป็น 7.5 อ่ะ ขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่ได้เยอะ แล้วก็มา 8